สวัสดีครับนางสมพรเนี่ยนะครับนางสมพรเป็นคนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสานตอนนั้นนางสมพรเป็นหญิงสาววัยกลางคนแล้วนางสมพรเป็นคนที่มีรูปร่างค่อนข้างทาวและอวบหรือไปนในทางที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะอ้วนเลยก็ว่าได้หรือจะเป็นเพราะว่านางสมพรมีอาหารดีๆกินมีความสุขและสบายนางสมพรคนนี้มีอาชีพสีเทาที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่ คือนางสมพรคนนี้มีอาชีพออกเงินกู้แล้วนางสมพรคนนี้ยังออกเงินกู้ทุกประเภทไม่ว่าจะออกเงินกู้เป็นรายวันให้ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปแล้วนางสมพรก็จะออกเงินกู้เป็นรายเดือนให้พวกครูหรือข้าราชการต่างๆที่เงินเดือนไม่พอใช้และถ้าพวกผู้คนเหล่านั้นจะมาขอกู้เงินกับนางสมพรแล้วล่ะก็พวกผู้คนเหล่านั้นก็จะต้องมีสินทรัพย์หรืออะไรมาค้ำประกันให้นางสมพรด้วย ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์ที่ดินที่นาหรืออะไรอื่นๆที่พอจะสมน้ำสมเนื้อกันได้และถ้าผู้กู้ไม่มีเงินมาใช้หนี้หรือไถ่ถอนสิ่งที่เอาคําประกันเอาไว้ตามที่นางสมพรได้กำหนดตั้งแต่ทีแรกนั้นของสิ่งนั้นก็จะตกเป็นของนางสมพรโดยปริยายส่วนชีวิตครอบครัวของนางสมพรนั้นนางสมพรได้มีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่ด้วยกันคนหนึ่งนางสมพรและสามีต่างก็ต่างรัก และเอาอกเอาใจลูกชายคนนี้มากสามีของนางสมพรนั้นแกมีชื่อว่าตาแก้วสามีของนางสมพรก็มีนิสัยไม่แตกต่างอะไรจากนางสมพรเลยก็คือสามีของแกนั้นมีนิสัยเข้มขี้เหนียวขี้งบเหมือนนางสมพรไม่มีผิดเพี้ยนแต่ประการใดสิ่งที่สามีภรรยาคู่นี้จะยอมแพ้ให้ใครต่อใครไม่ได้เลยคือเรื่องเงินเงินทองทองที่ถูกโดนกู้ยืมไปนั่นแหละครับ นางสมพรต้องยอมทำวิธีทุกๆอย่างเพื่อจะให้ลูกหนี้หาเงินมาใช้หนี้ตนตามเวลาที่กำหนดไม่ได้แล้วเพื่อจะให้สิ่งของที่ลูกหนี้นำมาคำ้ำประกันตั้งแต่ทีแรกนั้นตกเป็นของนางสมพรโดยปริยายสองผัวเมียเนี่ยนะครับได้ทำเวรกรรมไว้กับลูกหนี้หลายต่อหลายคนวันนี้ผมเลยอยากจะขอยกมาสักหนึ่งตัวอย่างนะครับนางสมพรได้ออกเงินกู้ให้กับนางวันดีโดยเป็นจำนวนเงินทั้งหมดประมาณห้าหมบาทครับ และให้นางวันดีลงรายชื่อในสัญญาเงินกู้เอาไว้ว่านางวันดีจะต้องหาเงินมาจ่ายค่าดอกเบี้ยให้นางสมพรเป็นจำนวนเงินร้อยละห้าบาทให้นางสมพรในทุกๆวันจนกว่านางวันดีจะหาเงินต้นมาจ่ายให้นางสมพรครบดอกเบี้ยอย่างนี้มันถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่โหดมากเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้านางวันดีจ่ายค่าดอกเบี้ยให้นางสมพรเป็นจำนวนเงินร้อยละห้าบาทในทุกๆวัน คิดเอาง่ายๆเลยนะครับนางสมพรก็จะได้รับเงินค่าดอกเบีย้ยที่นางวันดีจ่ายให้ในแต่ละวันมากถึงวันละ25,00บาทเลยล่ะครับดอกเบีย้ยอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นดอกเบีย้ยและจำนวนเงินที่มากโข ổ, พอใช้ได้เลยใช่ไหมครับถ้าเราต้องจ่ายในทุกๆวันนะครับตอนนั้นเป็นวันที่31ของเดือนพอดีซึ่งตอนนั้นนางวันดีก็กำลังเดินบบงบเงินไปที่บ้านของนางสมพร เพื่อที่จะเอาเงินไปจ่ายค่าดอกเบี้ยให้นางสมพรเหมือนทุกๆวันออาวสวัสดีจ้าพี่วันดีวันนี้พี่เอาเงินค่าดอกเบี้ยมาจ่ายฉันถึงบ้านเลยเหรอครั้งหน้าพี่ไม่ต้องมาไกลถึงบ้านฉันก็ได้นะเดี๋ยวฉันไปหาพี่ถึงที่บ้านเองก็ได้เสียงของนางสมพรพูดขึ้นมากับนางวันดีพร้อมกับที่มือของนางกําลังแกะซ่อมไปด้วยอ๋อฉันจะพอดีว่าลูกชายของฉันไอนะ้อ้อนน่ะมันไม่อยู่บ้านเสียงของนางวันดีตอบนางสมพรออกมา ต่อมานางสมพรจึงยิ้มแบบมีเล่สนายแล้วนางสมพรจึงค้นหารายชื่อของนางวันดีในสมุดรายชื่อลูกนี้ที่วางกองพเนนอยู่บนโต๊ะแล้วนางสมพรจึงพูดออกมากับลูกนี้ของตนว่าเออพรุ่งนี้ก็เดินใหม่แล้วนะเดี๋ยวพรขอปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะต่อมาฝ่ายของนางวันดีเลยทำหน้าชงนสงสยัยจากที่พี่วันดีต้องจ่ายให้ชั้นวันละ2500บาท ฉันขอปรับขึ้นเป็นวันละ2,600ับาทนะจากนั้นนางวันดีก็เลยแค่ยิ้มแล้วจากนั้นนางวันดีเลยได้แต่ทำหน้างงๆหลังจากนั้นพอนางสมพรได้เห็นนางวันดีทำหน้างงๆอย่างนั้นนางสมพรก็เลยอธิบายให้นางวันดีฟังต่อว่าเออที่ฉันต้องขอปรับดอกเบี้ยเนี่ยนะก็คือบางวันเนี่ยนะพี่มาส่งดอกเบี้ยให้ฉันซักมืดค่ำเลยฉันต้องอดหลับอดนอนเพื่อรอให้พี่มาส่งดอกเบี้ยนะ นางวันดีได้แต่ฝืนยิ้มแบบแห้งๆออกไปโดยที่ในใจของนางวันดีได้คิดแช่งชักหักกระดูกนางสมพรอยู่ว่าอะไรกันวะก็แค่มาส่งดอกเบี้ยให้ช้าแค่นี้นะมันต้องขอปรับดอกเบี้ยขึ้นอีกตั้งหนึ่งร้อยเลยหรอวะเนี่ยฉันก็ขอให้มันและสามีได้รับกรรมที่มันทําไว้กับคนอื่นเร็วๆทีเธอะต่อมาเมื่อเวลาผ่านพ้นไปเรื่อยๆนางวันดีก็ได้จ่ายเงินค่าดอกเบี้ยของวันนี้ให้นางสมพรไปจากนั้นนางวันดีเลย เดินลงจากบ้านของนางสมพรไปก่อนที่นางวันดีจะเดินหันหน้ากลับบ้านของตัวเองต่อไปจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนนีสินนของนางวันดีก็ได้ทวีคูณขึ้นจนกลายเป็นดอกทบต้นต้นมาทบดอกแต่อย่างไรก็ตามเงินของนางวันดีก็จะต้องเข้ากระเป๋าของนางสมพรแต่เพียงผู้เดียวจนมาถึงวันหนึ่งนางสมพรก็ได้มาเพื่อที่จะยึดบ้านพร้อมที่ดินของนางวันดี แต่ว่านางวันดีก็ได้ขัดขืนไม่ยอมยกให้นางสมพรง่ายๆก็จะยกให้นางสมพรไปง่ายๆได้ยังไงกันละ่ะจนกว่าจะได้บ้านหลังนี้มานะครับนางวันดีและสามีต้องอดทนทำงานหนักหรือต้องอดมือกินมือเลยก็มีเพราะฉะนั้นนางวันดีเลยต้องขัดขืนและต่อสู้ให้ถึงที่สดุดถึงขนาดต้องให้ครึ่งโรงครึ้นศาลเลยก็ยอมนางวันดีเองนั้นก็เลยได้แต่คิดว่าชาติก่อนสงสัยเราคงจะทำบาปทำกรรมไว้เยอะ ชาตินี้เราเลยต้องมารับผลกรรมอย่างนี้ขนาดนี้เราได้สร้างแต่คุณงามความดีเอาไว้นะเนี่ยเวรกรรมยังไม่ยกเวนเลยหรือว่าต้องให้เราชดใช้นี่เวรน,นี้กรรมตลอดทั้งชาตินี้เลยเหรอเมื่อนางวันดีคิดออกมาอย่างนั้นแล้วก็น่าจะเป็นความจริงอย่างที่นางวันดีได้คิดเอาไว้แน่คืออีกไม่กี่วันต่อมาสามีของนางวันดีที่ป่วยมานานก็ได้เข้านอนในโรงพยาบาล เนื่องจากว่าสามีของนางวันดีเองนั้นได้มีอาการของโรคมะเร็งที่ปอดกำเริบขึ้นมาเนื่องจากสามีของนางวันดีได้สูบบุหรี่จัดมากในสมัยก่อนนางวันดีจึงจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้โรงพยาบาลเป็นเงินจำนวนมากพอสมควรผลสรุปในวันต่อมานางวันดีจึงไม่มีเงินไปเสียค่าดอกเบี้ยให้นางสมพรดอกเบี้ยนั้นเลยได้อันตทานสูงขึ้นมาเทียบเท่ากับเงินต้น เมื่อเวลาผ่านไปได้หนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปดอกเบี้ยน,นั้นก็ยิ่งทวีคูณสูงมากเพิ่มขึ้นจนนางวันดีหมดหนทางที่จะใช้นี่แล้วเมื่อวันเวลาผ่านไปเรื่อยๆทางโรงพยาบาลจึงบอกให้สามีของนางวันดีออกมาเฝ้านอนรอที่บ้านเพราะทางโรงพยาบาลหมดหนทางที่จะรักษาแล้วและเพื่อจะให้สามีของนางวันดีได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกหลานในเย็นของวันนั้น ได้มีรถมอเตอร์ไซค์ของลูกชายของนางสมพรได้วิ่งแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านของนางวันดีจากนั้นจึงมีร่างขาวขา,วาวอวบๆของนางสมพรได้ก้าวลงมาจากบาอคนซ้อนของรถมอเตอร์ไซค์และรีบตรงเข้าไปในบ้านของนางวันดีจากนั้นนางสมพรจึงได้เอ่ยปากกับลูกนี้ของนางว่าแ่่ชอบดีจังเลยนะจะพร้อมคิดว่าพี่วันดีจะไม่อยู่บ้านซะอีก อยู่สิจ้าว่าแต่พรมาเก็บดอกเมี้อรอเสียงของนางวันดีกล่าเครื่กับนางสมพรเปล่าหรอกฉันมาทาตามสัญญาที่เราได้เขียนและตกงงกันไวนะ้น่ะฉันมาหยุดบ้านและที่ดินตามสัญญาหนะ้าเสียงของนางสมพรตอบนางวันดีไปพอนางสมพรพูดจบคําลงร่างที่ดูซุกผอมของสามีของนางวันดีก็น้ําตาไหลรินอาบหน้าของแกนางวันดีจึงได้พูดเพื่อที่จะขอโอกาสกับนางสมพรอ,ออกมาว่าพรจ้ะ พี่ขอโอกาสหาที่พักใหม่ก่อนได้ไหมนี่สามีพี่ก็ยังมาไม่สบายอีกขอโอกาสพี่ก่อนได้ไหมแต่นางสมพรก็ยังยืนยันด้วยน้ำเสียงอย่างหนักแน่นว่า